สวัสดีค่ะ บันทึกรายการค้าระบบลูกหนี้นะคะ ตรงกับวันที่ ห้า มกรานะคะ ออกใบเสร็จรับเงินเพื่อชำระ อินวอยซ์ นะคะ ขายยกมา ต้นงวดเลขที่อ้างอิงนะคะ เก้าเก้าแปดศูนย์หนึ่ง นะคะ จากบริษัทสถาพรบุ๊กจำกัดนะคะ ได้รับเช็คธนาคารกรุงไทยสาขาพระรามเก้านะคะ เลขที่เลขที่เช็คนะคะ สี่สี่แปดหนึ่งสองสามสี่ นะคะ ลงวันที่ สิบห้า มกรานะคะ ห้าเก้า นะคะ ชำระเงินเต็มจำนวนนะคะ เราจะไปบันทึกในโปรแกรม Smartbiz Accounting นะคะ เราจะเข้าไปตรงที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้นะคะ จะกดเลือก Work Workflow นะคะ เราจะไปที่ใบเสร็จสินค้านะคะ สาขานะคะ เราจะใส่ ศูนย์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  นะคะ สำนักงานใหญ่นะคะ เล่มเอกสารนะคะ ใส่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ใบเสร็จรับเงินค่าสินค้านะคะ แล้วเราก็กดโอเคนะคะ เรายังไม่มีรายการนะคะ เราก็กดเพิ่มนะคะ เลขที่กับเลขที่อ้างอิงนะคะ เราจะให้โปรแกรมเป็นตัวรันนะคะ เราก็กดข้ามไปเลยนะคะ เราไปตรงวันที่นะคะ วันที่เราจะใส่วันที่ ห้า นะคะ ศูนย์หนึ่ง นะคะ ห้าเก้า นะคะ แล้วก็ลงมาที่ลูกค้ารหัสนะคะ แล้วก็ใส่จุดแล้วก็ enter นะคะ ในรายการนี้เป็นบริษัทของสถาพรบุ๊กนะคะ เราก็เลือกไปนะคะ ชื่อในรายการภาษีจะใช้ชื่อภาษาไทยนะคะ เราก็กด yes นะคะ ค้นใบวางบิลนะคะ เราไม่ค้นนะคะ เราก็ใส่ N ลงไปเลยนะคะ ตรงที่ไทยนะคะ เราก็ ตรงที่ไทยนะคะ เราก็ใส่จุดแล้วก็ enter นะคะ แล้วก็เลือกตรงที่ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งแจ้งหนี้นะคะ วงเล็บขายนะคะ เรากด enter นะคะ วงเล็บนะคะ เราก็ไม่ใส่นะคะ เราข้ามไปตรงที่เลขที่แล้วก็ใส่จุดแล้วก็ enter นะคะ มันมีอยู่รายการเดียวนะคะ เราก็กดเลือกเลยนะคะ แล้วเราก็กด enter หลังจากที่เราลงรายการเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปที่รายการรับนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็มาที่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่จุด แล้วก็ enter นะคะ ตรงประเภทของเอกสาร ประเภทเอกสารธนาคารนะคะ แล้วก็ใส่จุดแล้วก็ enter นะคะ เราเลือกที่ฝากโดยเช็คธนาคารอื่นๆนะคะ เลขที่เช็คนะคะ ตรงที่เลขที่เช็คก็ใส่ สี่สี่แปดหนึ่งสองสามสี่ นะคะ แล้วก็กดลงมานะคะ วันที่ทำเช็คนะคะ มันจะรันให้โดยอัตโนมัตินะคะ วันที่รับหรือจ่ายเช็คนะคะ ผู้รับนะคะจะเป็นบริษัทสถาพรบุ๊กจำกัดนะคะ รหัสธนาคารของเช็คนะคะ แล้วก็ใส่ แล้วก็ใส่ K แล้วก็กด Enter นะคะ ก็เลือกธนาคารกรุงไทยนะคะ สาขาพระรามเก้านะคะ มูลค่านะคะ มันก็จะรันให้นะคะ เลยเอกสารที่ชำระหนี้นะคะ แล้วเราก็จบรายการแล้วนะคะ เราก็กด Save นะคะ หรือ เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะคะ มันก็จะขึ้นรายการมาให้นะคะ แล้วก็กด เอฟ สิบ หรือเพื่อบันทึกนะคะ นี่นะคะ เราก็ดูระหว่างยอดเดบิตกับยอดเครดิตนะคะ มันตรงกันหรือเปล่า ถ้าเท่ากันเราก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะคะ แล้วเราก็จบรายการนะคะ เราไม่พิมพ์นะคะ เรากด no เราก็จบรายการของวันนี้เลยนะคะ แล้วเราก็กด escape เพื่อออกนะคะ นี่นะคะ มันก็จะขึ้นรายการของเรามาให้นะคะ เราไม่ต้องการที่จะทำต่อ เราก็กด escape หรือออกนะคะ มาตรงที่ใบเสร็จรับเงินตรงนี้เราไม่ต้องการที่จะทำแล้วเราก็กด cancel นะคะ แล้วเราก็จบรายการนะคะ